เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2564 ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวรัตนาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าสอดรับกับมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรไทยที่โตขึ้นต่อเนื่องรัฐบาลเล็งเห็นโอกาสและศักยภาพการผลิตและส่งออกเกษตรนะครับสู่ตลาดประเทศมุสลิมและประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมแต่มีชาวมุสลิมอาศัยอยู่มาก เช่นอินเดียจีนรัสเซียสหรัฐซึ่งคาดว่ามีประชากรมุสลิมมูลค่ากว่า 2,000 ล้านกว่า จึง จะสนับสนุนงบประมาณแผ่นดินเข้าไปเพิ่มนะครับ เนี่ยครับรายละเอียด โดย กระทรวงพาณิชย์ได้ตั้งเป้าส่งออกสินค้าฮาลาลทุกประเภทไปยังประเทศมุสลิมปี 2564 ไว้ที่ 1.22 แสนล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 3% มูลค่า 1.18 แสนล้านบาทนะโฆษกนะครับก็คือนางสาวรัตนากล่าวว่าทั้งนี้ความได้เปรียบในการแข่งขันของผู้ผลิตไทยคือสามารถผลิตสินค้าที่หลากหลายและได้มาตรฐานทำให้ตอบสนองความต้องการของตลาดได้เป็นอย่างดีขณะนี้มีบริษัทที่ได้รับการรับรอง มาตรฐานอาหารฮาลาลนะครับประมาณ 5,000 บริษัทมีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองฮาลาลมากกว่า 160,000 รายการ นะนี่โฆษกรัฐบาลบอกเองนะครับ แต่เอกสารของสำนักจุฬาบอกว่าไงครับ เมื่อตอนปี 62 ปลายปีฮะบอกว่าเขามีแค่ 40,000 รายการเอง นะฮะ นี่ก็ถึงบอกไงว่าถ้าเราไม่เอาเอกสารมายืนยันเนี่ยเราจะจับโกหกไม่ได้เลย เพราะงั้นความโจ้เล่ห์เนี่ยมัน คือไม่ว่าเป็นคนไทยพุทธหรือว่ามุสลิมด้วยกันตอนนี้เราโดนคือพวกเราโดนเนี่ยฮะกรรมการกลางอิสลามโดนจุฬาราชมนตรีสำนักจุฬาราชมนตรีหลอกครับ นะฮะเนี่ยฮะพอบอกโฆษกรัฐบาลบอก 160,000 รายการนะฮะซึ่งอาจเป็นจำนวนที่มากที่สุดในโลกก็ว่าได้ เนี่ยประเทศไทยเป็นเมืองพุทธฮะ แต่กลายเป็นว่าสินค้าเราติดตาฮาลาลมากที่สุดในโลก โอ้โหคิดดูสิฮะ มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยซึ่งเป็นคนพุทธส่วนใหญ่เนี่ย ไปเสียเงินค่าฮาลาล 160,000 กว่ารายการอ่ะ และมากที่สุดในโลกอ่ะนี่เป็นหลักฐานชัดเลยนะครับเนี่ยฮะ รัฐบาลเชื่อมั่นว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่เป็นประเทศผู้นำในการผลิตนะฮะและส่งออกสินค้าเกษตรนี่โฆษกรัฐบาลออกมาเล่นเองเลย